PEA นะคะจัดการแข่งขันกีฬาหมากฮอส PEA Open ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อส่งเสริมการเล่นกีฬาหมากฮอสให้แพร่หลายในสังคมไทย ส่งเสริมให้เยาวชนประชาชนที่สนใจในกีฬาหมากฮอสได้มีเวทีการแข่งขัน อนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาการเล่นหมากฮอสของไทยไว้เป็นมรดกของชาติ ไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ
นายอารมณ์สิงห์เงิน ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน กีฬาหมากฮอส PEA Open ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ร่วมกับสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อส่งเสริมการเล่นกีฬาหมากฮอสให้แพร่หลายในสังคมไทย เป็นเวทีที่สนับสนุนให้เยาวชน ประชาชนที่สนใจในกีฬาหมากฮอสได้มีพื้นที่ในการแสดงความสามารถ และอนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาพื้นบ้านไทยไว้เป็นมรดกของชาติ อีกทั้งเป็นโอกาสให้นักกีฬาได้พัฒนาทักษะในระดับสูง ในปีนี้มีนักกีฬาสมัครเข้าร่วมการแข่งขันทุกประเภทรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คน ชิงถ้วยรางวัลพร้อมเกียรติบัตรและเงินรางวัลรวมมากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน บาท โดยแบ่งการแข่งขันเป็น สาม ประเภทได้แก่ หนึ่ง ประเภทเยาวชนอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ชิงถ้วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สอง ประเภทเยาวชนอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี ชิงถ้วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาม ประเภทบุคคลทั่วไป ไม่จำกัดอายุ ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินี นอกจากนี้ PEA มอบทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนที่นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน ห้า โรงเรียน ทุนละ ห้าพัน บาท พร้อมอุปกรณ์สำหรับเล่นหมากฮอสโรงเรียนละ สอง ชุด